เรื่องของเศรษฐกิจกันหน่อยนะคะ ซึ่งรัฐบาลเองก็ปลื้มอกปลื้มใจนะคะ ห้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยสามารถสร้างเม็ดเงินได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ล้านบาท ลงทุนใน อี อี ซี นะคะ เติบโตถึง หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ กว่า หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในช่วง ห้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม มีการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในไทย ภายใต้พรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จำนวน สามร้อยสิบเจ็ด ราย เพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นการลงทุนผ่านช่องทางการขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการคนต่างด้าวจำนวน แปดสิบห้า ราย และการขอหนังสือรับรองการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว ผ่านช่องทางการลงทุนตามกฎหมาย ว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุน หรือได้รับอนุญาตตามกฎหมาย ว่าด้วยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และการใช้สิทธิตามสนธิสัญญา หรือความตกลงระหว่างประเทศ จำนวน สองร้อยสามสิบสอง รายมีเม็ดเงินลงทุนรวมทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ล้านบาท คิดเป็นการเพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นายคารมยังบอกอีกนะคะว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุน ห้า อันดับแรก ได้แก่ หนึ่ง ก็คือญี่ปุ่นจำนวน แปดสิบสี่ ราย คิดเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนธุรกิจต่างชาติในไทย เงินลงทุนรวม สี่หมื่นสองร้อยสิบสี่ ล้านบาท สอง สิงคโปร์จำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย คิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนธุรกิจต่างชาติในไทย มีเงินลงทุน ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท สาม สหรัฐอเมริกาจำนวน ห้าสิบ ราย คิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนธุรกิจต่างชาติ มีเงินลงทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท สี่ จีน จำนวน สามสิบแปด รายนะคะ คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนธุรกิจต่างชาติ มีเงินลงทุน ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท และ ห้า ค่ะ ฮ่องกง จำนวน ยี่สิบแปด ราย คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนธุรกิจต่างชาติในไทย มีเงินลงทุน หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบแปด ล้านบาท สำหรับการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี ของนักลงทุนชาวต่างชาติในช่วง ห้า เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีชาวต่างชาติสนใจลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี จำนวน เก้าสิบเก้า ราย คิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนักลงทุนต่างชาติในไทย เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ และมีมูลค่าการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี จำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมด เพิ่มขึ้น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นนักลงทุนจากญี่ปุ่นถึง สามสิบเอ็ด ราย ลงทุน สามพันห้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท จีน สิบเก้า ราย ลงทุน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ล้านบาท ฮ่องกง สิบเอ็ด ราย ลงทุน ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท และประเทศอื่นๆอีก สามสิบแปด รายนะคะ รวมลงทุน เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท